สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพบเพาะกันกับช่องบุนส่งเลาะกินอีกแล้วพี่น้องจะพาพี่พาน้องมาเที่ยวตาดฟานเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำตกที่สวยงามจากทางภาคใต้ซุมเฮาโอ้นี่ที่เฮามาทางตาดฟาน มาทางปากเซพี่น้องแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮามาเที่ยวตาดฟานแหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติเกิดขึ้นเองแล้วก็มีโหนสลิงเลยพี่น้องเอ้ยจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็งามแล้วก็ร่มรื่นโอ้พี่น้องมาสู่อากาศธรรมชาติ พี่น้องสุขุสุคน ตอนนี้เราจะเข้าสู่บรรยากาศตาดฟานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ปากเซแขวงจำปาสักพี่น้องจะเดินทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีน้ำตกที่สวยงาม พอย่างเข้ามาสู่ตาดฟานเนาะพี่น้องเนาะก็จะเห็นธรรมชาติเฮือนที่แบบโบราณโบราณเพิ่นรักษาไว้อนุรักษ์ไว้อู้ทางเขาเนาะพี่น้องทางเขางามงามโอ้ได้ถือกินแล้วพี่น้องถือกินแล้วบ่แม่นถือกินอาหารได้ถือกินธรรมชาติที่สวยงามที่สุดเลย ไปนำกันพี่น้องไปเที่ยวนำกันมื้อนี้ ว้าว นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติแฮงไผบ่เห็นคลิปนี้ถือว่าเสียใจเด้อพี่น้อง งามอีหลี โอ้ อากาศสดชื่นแฮงฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสมารับร่มรื่นดีดี เย็นเย็นปาโธ่มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว
นี่เนี่ย
ไผ
เธอที่สูงผม
เพิ่นขี่สลิงพี่น้อง
ไปได้แม่ข่อยตกใจ
ว้าว
อามมาเบิ่งพี่
สลิงที่บอกขาดอะ
มาฮอดนี่เราเห็นตาดฟานแล้วเนาะพี่น้องเขามาฮอดแล้ว กับการรอคอยงามบ่ว้าวเป็นน้ำตกที่งามแฮงหลายพี่น้อง
บุนส่งคือบ่มี
ถ่ายรูปถ่ายรูปเออถ่าย
ฮะ
คือบ่มีเม่นมีเม่นเนี่ย
รูป
เม่นมันบ่ค่อยขึ้นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เม่นมามันก็บ่ขึ้นบางเทื่อก็มันขึ้นช้า
เบิ่งนี่ด้วยไปถ่ายรูป บัว
ยาวให้เบิ่งค่ะ
ในนี้เพิ่นก็มีสลิงเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้คักหลาย เจ๊นางเอาถ่ายกับเจเอ็มแน่
เจี๊ยบแค่เจี๊ยบไปเลย
ธรรมชาติพี่น้องมาฮอดแล้วก็เก็บภาพที่ระลึกไว้
เจมส์เฮ้ยนะ
ให้ นี่คือตาดฟานในที่สุดเฮาก็มาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
หลังจากนักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็มาถ่ายรูปอยู่ในนี้กินลมชมวิวเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องลงไปเก็บภาพบรรยากาศ
อ๋อคือมืด
อยู่ทางลุ่มโอ้พี่น้องเพิ่นก็มีสลิงโหนเนาะพี่น้องลงมาเบิ่งไกลๆ
เหรอ ไปกูไฟ
ป้าพี่น้อง งามหลายอายจนขึ้นเลย งามแฮงเนาะพี่น้องเนาะน้ำตกลงมาจะเป็นแบบว่าอายแบบงามๆเลย น้ำไหลลงมาแต่ภูแต่ผาพี่น้องเบิ่ง อ๋อ ธรรมชาติคักอีหลี น้ำตกตาดฟาน หรือว่าไผขี่สลิงก็ได้พี่น้อง ภูก็ยังสูงแรงอีหลีอะหลอพี่น้อง โอ้เนาะ นี่คือตาดฟานเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติได้จะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งอีกก่อน หลังจากเราย่างมาฮอดตาดฟานแล้วนี่ก็แม่นอันศูนย์บริการโหนเนาะพี่น้อง โหนสลิง คนละห้าแสนเก้าสิบ ถ้าเป็นเงินบาทนี่เพิ่นว่าพันเอ็ด นี่พี่น้องเราจะพามาเบิ่งบ่อนโหนสลิง มาฮอดนี่กินลมชมวิว บรรยากาศพี่น้อง เพิ่นว่าอันห้าแสนเก้าสิบพันนี่โหนสี่เส้นพู้นใดพี่น้อง บ่แม่นสิโหนเส้นเดียวเนาะ นี่พี่น้อง ก็คุ้มอยู่เนาะ มาทั้งทีก็ต้องจัดไป คันแม่นบ่ย้านความสูง จุดเริ่มต้นพู้น ไกลเติบพี่น้องนี่ เขาได้มาแล้ว หรือว่าสิไปกินกาแฟบ่ หากไผบ่ย้านเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทก็มีแต่พันเอ็ด พันเอ็ดพี่น้อง โอ้ อ๋ออันนี้ก็มีร้านกาแฟ หรือว่าไผอยากโหนลงไปกินกาแฟอยู่หั้นแบบสวีทสวีทแบบบ่ย้านความสูงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดคักคักเบิ่งพี่น้องเบิ่งสิพาเบิ่ง นี่บ่อนโหนสลิง อันนี้จุดนี้หั้นแม่นจุดแรกเนาะพี่น้องเนาะ จุดแรก โอ้ลงไปนี่สี่เส้นเพิ่นว่า
โอ้ ได้ย่างบ่หรือแนวใด
อืม
ย่างกลับ
ก็ย่างกลับหั้นนะ เบิ่งเราสิไปขอถามอันผู้ที่เพิ่นโหนเพิ่นมีความรู้สึกแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อันไปโหนนี่เป็นแนวใดตื่นเต้นบ่ เสียวบ่
เสียว
<laughs> คุ้มกับการเดินทางอยู่บ่
ครับ คุ้มคุ้ม
โอ้ เพิ่นว่าม่วนหลายแล้วก็คุ้มบ่ได้เป็นตาย้านเพิ่นว่า ไปอั่นไปทางในหั้นบ่ได้แบบว่าย่างได้ย่างบ่หรือว่าบ่ได้ย่าง
เดินหน่อยหนึ่งครับ
เดินหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเพิ่นมาเที่ยว บริการแบบหรูหราเด้อพี่น้องเบิ่งแบบเป็นตาแพงตาแพงเนาะ เจ๊อามนี่บ่ย้านหยังเลยพี่น้องเบิ่ง อุ้ย หายใจซะก่อน เจ๊อามนี่บ่ย้านหยังเลยใช่ไหมเราเก่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งามแฮงพี่น้องมามุมนี้เลย มาพิมาเอาทุกซอกทุกมุมเนาะพี่น้องอันนี้แม่นตาดพานเอาขอจบขอขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนหากใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวทางภาคใต้เฮาแม่นตาดพานเนาะพี่น้องเนาะโอ้คักหลายพี่น้อง วิวทิวทัศน์ก็งามหลาย แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็บริการดีๆเลยม่วนบ่
ม่วน
ม่วนหลายบ่
หลาย
คะแนนลงไปพืชเลยอยากเสียวๆเนาะ
มาโชว์จูบ
อ่าถ่ายเห็นแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปได้
เออ
จูบกันจูบกัน จูบ